Hey guys, welcome to my channel. This video support English subtitle. You can use subtitle for better understanding and enjoyment of the video. Necros Gaming บริการเติมเกมจีนออนไลน์ ระบบ Android อยากเติมเกมไหนทักสอบถามได้เลย หรือจะใช้บริการฟาร์ม ไอ ดี ก็มีให้ One Piece Fighting Path บริการฟาร์ม quest ม่วงเกาะละ สิบห้า บาท ไอ ดี ดองตั๋วทอง ดองใบทองก็มีให้นะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี เริ่มต้นเกม One Piece Burning View ก็มีบริการให้เช่นเดียวกัน ถ้าหากเราเกมเมอร์คนไหนสนใจใช้บริการทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ส่วนตัวของ เนครอส Gaming ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผม เนครอส จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ nerf แล้วก็ buff ตัวละครที่เห็นได้หลักๆอยู่ทั้งหมด สาม ตัวนั่นเองนะครับ จริงๆ คลิปนี้มันจะมีหลายตัวมากๆเลยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการ nerf กับการ buff ที่เราจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าถ้าหากคนไหนที่เป็นมือโปรเนี่ยเขาก็จะมองออกกันเนาะ แต่ว่าถ้าหากคนไหนที่เป็นมือสมัครเล่นหรือว่าเป็นมือใหม่นะครับ ผมจะมาพูดถึงแค่ สาม ตัวเท่านั้นนั่นเองที่เราจะเห็น skill ได้ชัดเจนนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยครับสำหรับ สาม ตัวละครเนี่ย เดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวแรกครับ ตัวละครระดับ Triple S ก็คือนามิชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับเป็นไง
魔法使いちゃって呼んでね。
โอ้โหเนี่ย <laughs> ขนาดโดน nerf แล้วผมก็ยังว่าแบบว่า อืม โอเคฮะ แล้วก็ตัวที่สองครับก็จะเป็นลูฟี่โลกใหม่ครับตัวนี้ฮะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวที่สามครับก็จะเป็นตัว ที อาร์ เอ นะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมหาให้ก่อน น่าจะอยู่แถวๆนี้ อ่า เจอแล้วฮะ นี่เลยครับ
私は
ทาชิกิหรือว่าทาชิงินั่นเองนะครับ
ロロノアを許さない。
สำหรับ สาม ตัวละครนี้มันจะเป็นการ nerf แล้วก็ buff อย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะ แต่ว่าก็ยังไม่หมดนะครับสำหรับตัวละครที่ nerf แล้วก็ buff ค่อนข้างที่จะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเจาะลึกแค่ สาม ตัวนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป มาเรามาดูที่ตัวแรกเลยนะครับนามิชุดว่ายน้ำ
魔法使いちゃって呼んでね。
สำหรับตัวละครตัวนี้ผมก็แอบเสียใจมากๆนะ เพราะว่าโดน nerf หนักกว่าเพื่อนหนักที่สุดเลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ nerf อย่างแรกครับ การโจมตีปกติครับผม การโจมตีปกติของตัวละครตัวนี้นะครับ ถูก nerf ไป อย่างแรกเลยก็คือระยะครับ ระยะสำหรับการโจมตีถูก nerf ลงมานะครับผม ระยะการโจมตี สอง ครั้งแรกนะครับ ถูก nerf ลงมานะ อาจจะ nerf ไม่มากครับ แต่ว่ามันก็ยังเห็นได้ชัดนะครับว่าถูก nerf แต่ตรงนี้ผมมองว่ามันสมดุลครับ อ่า ประมาณเนี้ย ออกแนวสมดุลนะ ออกแนวสมดุล แต่ก็ยังถือว่าถูก nerf นะ อ่า ถูก nerf มาให้เป็นการสมดุลนั่นเอง แทนการที่โกงเกินไปประมาณนี้ครับ และการ nerf ต่อมาก็คือการโจมตีปกติอีกเช่นเดิมนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติครั้งที่สี่ครับ ประมาณนี้ สำหรับร่างปลอมนามิที่สร้างออกมานะครับ มันจะหายไปไวขึ้นประมาณนี้เลยครับ เนี่ยฮะ ทีแรกมันจะอยู่นานกว่านี้นะ อ่า มันจะอยู่ค่อนข้างนานเลยฮะ ให้คุณผู้ชมคนที่เล่นเนี่ยน่าจะจำได้นะ อ่า ให้เขาบอกเลยว่ามันอยู่นานหรือเปล่านะครับ อ่ะ ทีนี้ก็มาดู skill ที่ถูก nerf ต่อมานะครับ นั่นก็คือ skill นี้นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมดูก่อน อ่า skill นี้เลยเนี่ยฮะ คือร่างปลอมทั้งหมดนะครับ มันจะหายไปไวขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ แต่ก็ยังถือว่าสมดุลอยู่นะ สำหรับในส่วนของ skill เสริมตรงนี้นะครับ skill ที่ถูก nerf ต่อมาก็คือ skill หนึ่งขั้นที่สองนั่นเองนะครับ เป็น skill นี้นะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอ test ก่อน อ่า อ่า เนี่ยฮะ skill เนี่ยฮะ อ่า จะต้องทำให้มันเกิดขึ้นมาก่อนนะ และถึงจะใช้ skill ได้ ปกตินะครับฮิตในการที่เกิดฟ้าผ่านะครับ จะมีทั้งหมด สี่ ฮิต แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ สาม ฮิตอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนั่นเองนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ skill มันค่อนข้างใช้งานยาก อ่า จริงๆเราจะต้องกด skill นี้และสายฟ้ามันขึ้นมานะฮะ โอเค เนี่ยฮะ เอาไม่โดนเหรอ อ๋อ โดนอยู่ฮะ มันเกิด สาม ฮิตนะ ปกติมันจะเกิดทั้งหมด สี่ ฮิตนะครับ เดี๋ยวผมลองอีกรอบหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ อ่ะชึบ หนึ่ง สอง สาม อ่า ประมาณนี้ฮะ แต่ปกติมันจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ฮิตนั่นเองนะครับผม โอเค อีกรอบหนึ่งนะ แต่พอใช้ skill แบบนี้แล้วทำไม อ่า skill มันเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่า bug หรือเปล่านะ อาจจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ สำหรับในส่วนของ combo การใช้ skill หนึ่งขั้นที่สองของตัวละครนามิชุดว่ายน้ำนั่นเองนะ โอเค แล้วก็ต่อมาครับ จะเป็นการ nerf ที่เห็นได้ชัดอย่างมากเลยก็คือการ dash หรือว่าการหลบของตัวละครนามิครับ สำหรับตัวนี้นะฮะ dash แล้วก็หลบเนี่ยไม่เกิดในส่วนของร่างปลอมแล้วนะครับ ไม่ได้ทิ้งร่างปลอมไว้แล้ว และผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างมีผลกับใน พี วี พี มากๆเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเรา dash นะครับ หรือว่า patch ที่แล้วเนาะ patch ที่แล้วนะครับ เรา dash ปั๊บ มันจะทิ้งร่างปลอมไว้ ซึ่งถ้าหากศัตรูเข้ามาโจมตีในระหว่างที่เรา dash หนีเนี่ย ก็มีโอกาสที่เราจะ combo ศัตรูต่อได้นะครับ ประมาณนี้ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ patch ล่าสุดทำไม่ได้แล้วฮะ dash ไปก็แค่ dash เปล่าๆครับ ไม่สามารถทิ้งร่างปลอมไว้ได้แล้ว อันนี้ก็มีผลใน พี วี อี ด้วยนะ เออ ซึ่งปกติแล้วการปรับตรงนี้น่าจะปรับแค่ พี วี พี พอนะครับ ก็ทำให้ตัวละครตัวนี้ขาด damage นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองไป test ให้ดูนะ ว่าใน พี วี อี เนี่ยก็โดน nerf เช่นเดียวกันครับ นามิชุดว่ายน้ำนะครับ ผมได้ใส่ rune ของเขาให้ถึงระดับที่สี่แล้วนั่นเองนะครับ โอ้ อันนี้น่ารักเกินไปปะเนี่ย <laughs> อ่ะโอเค เนี่ยฮะ เห็นไหม ไม่อยู่แล้วนะ ไม่มีครับ ไม่มี dash แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวลอง test skill นี้ฮะ หนึ่ง อ่า ไม่ใช่สิ ต้อง skill นี้
ガストソーダ。
โอเคหนึ่ง
えい。
สอง สาม สี่ อ่า โดน nerf แค่ในส่วนของ skill dash นะฮะ ซึ่ง skill นี้ อ่า หนึ่งขั้นสองที่เป็นสายฟ้านะครับ มันก็น่าจะถูก nerf แหละคิดว่า แต่ว่าถ้าหากเราใส่ rune แล้วนะครับ การผ่าของฟ้าเนี่ย มันก็จะมีผลหลายดอกนั่นเองนะครับ หรือว่าหลายฮิตนั่นเองนะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมออกก่อนละกัน เดี๋ยวเราไปดูตัวละครถัดไปกันเลยดีกว่าครับ
好きなものはお金とみかん。
ตัวละครถัดมาที่ถูก nerf ก็คือลูฟี่ครับ ลูฟี่โลกใหม่ ตัวนี้ผมมองว่ามันถูก nerf ค่อนข้างหนักนะ แต่ว่าก็ยังถือว่าเล่นได้ครับ อาการถูก nerf หลักๆของเขาเนี่ยก็คือ skill Red Hawk นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะโจมตีศัตรูนะครับ แล้วก็ให้เกจด้านล่างเต็มทั้งสองหลอดนะครับ เกจตรงเนี้ย อ่า ให้มันเต็มทั้งสองหลอดก่อนนะ โอเค บึ้ม อ่า ตอนเนี้ยเต็มแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถใช้ Ultimate Red Hawk ได้ ก็เพราะว่าตอนนี้ จี เอ็ม ปรับมาใหม่ครับ ระบบเกมจะกำหนดไว้ว่าเราจะต้องมีเกจ Ultimate ด้านซ้ายบนก่อนนะครับ ถึงจะสามารถ Red Hawk ได้นั่นเองนะครับ และ Red Hawk กินเกจ Ultimate แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็ถือว่าถูก nerf หนักนะครับ ถูก nerf หนักมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเพิ่มเกจนะครับ ประมาณนี้ กด Ultimate ไปฮะ ดูนะฮะ บึ้มไป โอเค damage total อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ด้านบนเนี่ยเลยฮะ แล้วก็กินเกจ Ultimate ไป หนึ่ง เกจนะครับ เราจะต้องเลือกใช้แล้วว่าเราจะใช้ Red Hawk หรือว่า Grizzly Magnum นะครับ แล้วก็มาดู Grizzly Magnum ครับ Grizzly Magnum ทำ damage ได้เยอะกว่าครับ อยู่ที่ หมื่นหกพัน นะ อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เรา Red Hawk ไปแล้วนะครับ เกจด้านล่างของเราก็จะถูกกินไป หนึ่ง หลอดเช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าถูก nerf หนักนะฮะ หนัก ออกไปด้านสมดุลฮะ เออ ถือว่าตัวเนี้ยมันถูก nerf ลงมาแล้วนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในด้านสมดุลอยู่นะ ไม่ถือว่ากากเกินไปจนจับมาเล่นไม่ได้ครับ ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้เลยฮะ Red Hawk ฮะ โอ้เร่อประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวลูฟี่ แต่ว่าในการต่อสู้ พี วี อี นะครับ ปกติไม่มีปัญหาสามารถเล่นได้แบบเดิมเลยนั่นเองนะครับ ไม่มีปัญหานะ อ่า ปรับแค่ พี วี พี เท่านั้นนะครับ แล้วก็มาดูตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นทาชิกิ หรือว่าทาชิงินั่นเองนะครับ ผมขอเรียกทาชิกินะ ผมถนัดปากแบบนี้มากกว่า อ่า ตัวเนี้ยถูก buff ฮะ ถูก buff ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ แต่ก็ยังมีในส่วนของการ nerf เล็กน้อยนั่นเอง ตัวละครตัวนี้ cooldown ต่างๆของ skill นะครับ ถูกลดลงมานะฮะ ถูกลดลงมา เหลือไม่ถึง สิบ วิครับ อ่า ทำให้เราสามารถเล่นได้เซียนแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้ การ nerf ของตัวละครตัวนี้ถูก nerf ในส่วนของ skill หนึ่งครับ อ่า skill หนึ่งเนี่ยสั้นลงฮะ สั้นลงค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งปกติผมเป็น main ตัวนี้ผมก็ยังงงๆอยู่นะ อ่า ใช้งานก็แอบงงๆนิดนึงฮะ แต่ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีครับ ใช้งานได้ดีประมาณนี้ฮะ เพราะว่า cooldown ของ skill มันถูกลดลงมาเยอะมากๆครับทำให้เราสามารถ combo ได้อย่างต่อเนื่องมากๆเลย ประมาณนี้นะครับ โอเค และต่อมาก็จะเป็นการ buff นะครับ buff ในส่วนของ skill ที่สองเนาะ skill ที่ สอง ของตัวละครตัวนี้หลังจากกดใช้จะเป็น super armor ครับอ่าเป็นไง super armor ก็คือตัวแดงนั่นเองนะครับ ก็คือตัวแดงนะ ประมาณนี้ โอเค ดูกันนะฮะ ชัดๆเลย มันสามารถโยกหลบศัตรูได้นะครับ และก็ยังสามารถทนต่อ skill partner ของศัตรูที่เป็นฮิตได้นั่นเองนะครับ อย่างเช่นลุงเลลี่ ลูฟี่ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครที่มันโจมตีในฮิตเดียวนั่นเองนะครับ skill นี้ของทาชิกิถูก buff มาค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคครับ ทีนี้เรามาดูตัวแถมอีกตัวหนึ่งละกัน เดี๋ยวผมจะแถมให้นะครับ ก็คือเจ้าตัวริวมะตัวนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับ main ริวมะควรที่จะรู้ไว้เลยนะครับ ว่าตัวนี้ถูก buff ขึ้นมานั่นเองนะครับ buff ในส่วนของ skill สองครับอ่าก็คือการ buff ตรงนี้มันจะลด backswing นะครับ backswing ก็คือหลังจากใช้ skill แล้วเราจะเดินได้ตอนไหนนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ก็คือว่าเจ้าริวมะนะครับหลังจากใช้ skill สองสามารถเดินได้เลยครับอ่าเดินได้เลยนะประมาณนี้ครับผม ก็คือว่าถูก buff มาประมาณนี้แหละ <laughs> ประมาณนี้ แค่นี้แหละ <laughs> ในส่วนของ skill หนึ่งรู้สึกว่าน่าจะโดน nerf หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะถูก nerf ในส่วนของระยะนะครับ ระยะน่าจะสั้นลง แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหานะ มันมองไม่ออกอะ่ะ เออ มันมองไม่ออกฮะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงในส่วนของ skill สองก็ถูก buff มานะฮะ อันนี้มองออกนะ เป็นผมผมมองออกนะ เพราะว่า Back Swing เนี่ยสำคัญมากๆเลย อย่างเช่นตัวอาคายนุอะไรพวกเนี้ย หลังจาก patch ล่าสุดมาเขาถูก nerf ในส่วนของ Back Swing เนาะ Back Swing ของเขาค่อนข้างเยอะ Back Swing ถ้าเยอะนะครับ มันจะมีปัญหามากๆ ก็คือว่าเราจะเดินไม่ได้ เราจะหลบไม่ได้ ประมาณนี้ อ่ะ ไม่ใช่สิ เราจะเดินไม่ได้ เคลื่อนไหวไม่ได้ แต่ว่าหลบได้นะครับ หรือว่าใช้ skill อื่นได้ ประมาณนี้เนาะ ไอ้ใช้ skill อื่น เอ่อ น่าจะไม่ได้นะ น่าจะไม่ได้ น่าจะหลบได้อย่างเดียวครับ ต้อง dash ออกนะ ประมาณเนี้ย อ่า มันจะเร็วขึ้นนะ ถ้าหากเรากด dash นะฮะ ประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าหากเราไม่กด dash ก็จะต้องรอระยะเวลา back swing นิดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ไม่ยาก ไม่ยากอ้อ อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมครับ ในส่วนของ skill partner นะครับ ของซันจิโลกใหม่ตัวนี้นะ อ่า ของเจ้าตัวเนี้ย skill partner skill นี้นะครับ มันถูก nerf นะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่าณปัจจุบันนี้จะมีรูปแบบเป็นแบบไหนนะครับผมซึ่งการ nerf skill นี้นะครับ มีอยู่ว่าหลังจากกดใช้งานตัวซันจิเขาจะหมุนปั่นไปด้านหน้ารูปแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ patch ที่แล้วหลังจากใช้งาน skill นี้นะครับ ตัวซันจิเขาจะหมุนไปหาศัตรูนั่นเอง ไม่ว่าศัตรูจะอยู่ด้านไหนนะครับ เขาจะหมุนเข้าไปหาศัตรูนะ แต่ณปัจจุบันนี้เราหันหน้าไปด้านไหนซันจิก็จะหมุนปั่นไปด้านนั้นนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ถือว่า nerf หนักในระดับหนึ่งนะ แต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ประมาณนี้ฮะ ปัจจุบันก็โดน nerf ไปฮะ ผมก็มองว่ามันควรโดน nerf แล้วแหละ เพราะว่าไอ้เจ้า skill นี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะเกรียนมากๆเลย และตอนนี้ cooldown อยู่ที่ สามสิบห้า วินาทีนะครับผม รู้สึกตอนแรกเนี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบห้า นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้ครับ โอเคฮะ ในส่วนของคลิปนี้ก็จะมีความรู้ประมาณนี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะฮะ อยากให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป หรือว่าอยากเสนอคอนเทนต์อะไรก็สามารถเสนอคอนเทนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปพิจารณาและก็เอามาทำคลิปให้กับคนดูได้รับชมกันนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเนคอสขอตัวลาไปก่อน เล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม